สวัสดีค่ะ ครูนกเล็กค่ะ
ค่ะน้องได้ค่ะ
วันนี้พาน้องถูกใจมาเล่นน้ำนี่ชอบเล่นน้ำชอบเล่นน้ำเล่นน้ำก็เลยต้องมีอุปกรณ์ ในการที่จะช่วยให้เขาเล่นน้ำได้สนุกยิ่งขึ้นนะคะ อันนี้รู้สึกว่าน่าจะเป็น เสื้อเหมือนแบบเป็นเสื้อใส่นะคะพยุงตัวทำให้เขาลอยได้ แล้วมาแกะกล่องกันแล้วกันนะคะ มันจะเป็นเหมือนเสื้อชูชีพ โดนน้ำเปียกเลยถูกใจสาดน้ำใส่แม่ อาจจะเป็นสี รู้สึกจะเป็นสีเหลือง เหมือนในรูปเลย แล้วก็มีคู่มือบอก สองรูนั่นแหละมันเป็นเสื้อลูก โอ้ยมันมีหลายรูเลย มันไม่ได้สองรู อ่ะ ต้องอย่างนี้ ด้านนะเมื่อกี้ มา เอามือปักน้ำเลย ตีขาด้วย <laughs> มือด้วย มือด้วย ฉีกขา 1 2 3แม่พยายามดึงลงแล้วมันก็ไม่ลง เสื้อชูชีพเหมาะกับ ถ้าจะให้ดีนะ มันน่าจะเหมาะกับเวลาเราไปล่องแก่งหรือนั่งเรืออะไรเงี้ย มันก็พกพาง่ายสะดวกนะคะ พอพับเก็บใส่กระเป๋าไปเวลาถ้าเกิดว่าสมมติว่าเราจะสมมติว่าถ้าเกิดว่าเรา ไปเที่ยวทะเลแล้วเราต้องนั่งเรือไปเกาะอะไรเงี้ย มันไม่มีชูชีพเด็กอ่ะเราก็พกชูชีพอย่างเงี้ยไปมันเหมือนเป็นชูชีพอ่ะ แล้วเราก็เป่าลมได้เพราะมันก็ พอเอาลมออกมันก็พับใส่กระเป๋าเก็บง่ายมันก็น่าจะเหมาะดี <laughs> คิดว่าอย่างนั้น <laughs> มันว่ายไม่ไป <laughs> มันหนัก เอา มันไม่ไปเลยเนี่ย 1 2 3 2 3 เป่าไหม1 2 3 นะไปก็